แล้วก็ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz E-Coupe นะครับผมเป็นรหัส C238 เป็นตัวก่อน Facelift นะครับวันนี้ลูกค้ามาเสริมหล่อด้วยตัว Diffuser ที่เป็นทรง E53 AMG นะครับผมตัวนี้จะเป็น Diffuser ที่เป็นสีดำด้านด้านนี้ แล้วก็ขอบตรงเนี้ยจะตัดด้วยสีดำเงา แล้วลูกค้าจะ request เป็นตัวท่อที่เป็นปลายสีโครเมียมนะครับต่อมานะครับจะเป็นตัวชุดไฟส่องพื้นนะครับผมอันนี้ลูกค้าขอเป็นโลโก้กลมๆ mercedesbenz แล้วก็คำว่า mercedesbenz ที่ส่องพื้นลงมา ตัวนี้สว่างมากครับแนะนำแล้วต่อมาจะเป็นตัวโลโก้ AMG ที่แปะอยู่ท้ายรถนะครับผมลูกค้าก็สั่งเพิ่มนะครับแล้วก็เราไปดูขั้นตอนติดตั้งตัว Diffuser ปลายท่อแล้วก็ตัวโลโก้นะครับว่าโฉมเสร็จแล้วจะเป็นยังไง